สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรานะฮะจะพาทุกคนนะครับ มาดูการถ่ายทำเรื่องเด็ดลุยเดี่ยวกับน้องมะเดี่ยวอมรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนกรีนปาร์ควิวของเสี่ยต้อนนะครับ อยู่ในพื้นที่หมู่ 13 นะครับตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง หรือที่เราเรียกกันในพื้นที่ว่า ท่ากระพักนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทำรายการนะครับ ในส่วนของการหา ปูปลากุ้งหอยเป็นอาหารทะเลนะครับ ในพื้นที่ของเสี่ยต้อนนะครับ แล้วก็ในลำคลอง ทะเลน้อยนะครับ คือการล่องเรือดูเหยี่ยวตักปูตักหมึกตักกุ้ง ตักทุกอย่างที่ตักได้นะครับ แล้วก็จะนำ อาหารทุกชนิดมาประกอบอาหาร เพื่อให้ทีมงานได้รับประทานกันว่ารสชาติที่หามาได้ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็นะครับได้ มีแขกรับเชิญนะครับ คือน้าดมนะครับ เป็นชาวประมงในพื้นที่ของบ้านทะเลน้อยนะครับตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็เป็นเพื่อนกับประธานยงของเรานะครับ ส่วนตากล้องในวันนี้นะครับจะเป็น บังนะครับ น้องบังนะครับ จะเป็นตากล้องหลักของ น้องมะเดี่ยวนะครับ หลังจากการถ่ายทำก็จะมีการสาธิตโดยการหว่านแหนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ปลาได้ปู ได้ อาหารทะเลมาพอสมควรนะครับ ในส่วนของการทำรายการตรงนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับก็ได้ มีโอกาสที่ได้ร่วมทำรายการกับน้องมะเดี่ยวนะครับ ก็เลยนำภาพนะครับที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้เอามาให้กับทุกคนนะครับได้ดู ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำรายการจะเป็นอย่างไร และแตกต่างจากการทำข่าวทั่วไปไหม นะครับ เพราะการทำข่าวทั่วไปจะแตกต่างจากการทำรายการนะครับ เพราะรายการตรงนี้ เขาก็จะทำตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ส่วนบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลอง เราจะอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอแกลงทั้งหมดเลยนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับไปดูเบื้องหลังกันแบบเรียวๆ อาจจะมีเสียงลมดังบ้างยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวนี้นะครับเราจะ พาไปดูนะครับการ ถ่ายทำ มะเดี่ยวลุยเดี่ยวนะครับ ช่อง อมรินทร์ทีวี ตอนนี้เราก็อยู่กับ ประธานยงนะ ตอนนี้เราก็ พาส่วนกลางของอมรินทร์นะครับ มา ถ่ายทำรายการนะครับ หาปลาหาปู อยู่บริเวณ ท่ากระพักกรีนปาร์ควิวนะฮะ
ไม่ได้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงธรรมชาติ
มันเข้า
มาเองมาเอง ก็คือชาวบ้านมาหา ได้ ได้หมด ครับ ไม่หวง แต่อย่าตัดต้นไม้ การลอย
เดี๋ยวเราเหยื่อ
เอาไม้เกี่ยวมาใส่
ไอ้คางดำนี่แหละที่เราทอดได้
ง่ายอย่างนี้เลย
เพราะมันได้กลิ่นคาวไงกลิ่นคาวสดๆจากปลาเนี่ย ถึงเวลามันกำลังงับ
ครับแล้วก็ โยนลงไปหาใหม่
โยนลงไปหาใหม่เดี๋ยวพอน้ำเดินเดี๋ยวพอน้ำมันไหลปุ๊บคาวมันก็กระจายไปพอว่าปูมันถึงรูปออก
โอ้แล้วก็ ครับ ใหญ่กว่า
ใช่ไหมความเหลืองของมันเนี่ยปูกระเทยปูกระเทยเนี่ยจะมันเหลือง เวลาเขาลอกข้าวกินมันเป็นตัวเมียเลย ปูถ้าเลือกกินเป็นปูกระเทยคือเป็นปูสาวเนื้อจะหวาน
อ๋อนี่กระเทยอีกตัวนึงเหรอ
นี่กระเทยอีกตัวหนึ่งเราระวังปลายก้ามันนี่แบบ เป็นปูกระเทย
แต่ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่นะ
นี่ตัวใหญ่ เพราะว่ามันเข้ามากินแล้วบางทีงูใหญ่ๆมันเหมือนมันยื่นมือมาเนี่ย
ครับ
งาบนมันขาดมันยื่นมือมางับงับกินงับกินงับกิน
มันเข้าไม่ถึง
แต่มันเข้าไปถึงตัวมันยังไม่เข้ามือมันยื่นเข้ามากินก่อน
ครับ เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มันมีรอยเขียว
ครับ
เดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนี้เลย มันก็จะมันมีกิน
เล็กๆนี้เราไม่เอาพี่
ปล่อยมัน เราก็ไม่ใช่ว่า
ขอจับดูขอจับ
นายพรานไม่จำเป็นต้องล่าเสมอไปเนาะ
ครับ
เราต้องปล่อยมันบ้าง ปล่อย
เดี๋ยวพี่ผมมาจับดูหน่อยสิ
เดี๋ยว ปูดำมันจะเร็วมากมันเหมือนปูเหลืองปูดำกับปูเหลือง
นะครับดูว่า จันยง กำลังดักปูนะครับทุกคน จันยงกำลังดักปูนะฮะ
นี่ขอตัวใหญ่ตัว
คิดว่าจะได้ไหมจะได้อาหารมื้อเย็นไหมเนี่ย
ได้ ทางสะพานแล้ว
สะพาน หรือว่าสะพาน
เนี่ยชัวร์มีกำโค้ง
สงสัย ห้องรับอยู่
ถ่ายมุมนี่
มันโยน คือมันโยนมันไม่รอเราเลยมันไม่รอเก็บภาพอ่ะ
เอาใหม่
เดี๋ยวกูให้โยนใหม่
คือในเนี่ยโครงการเนี่ยจริง
มึงต้องฟังมันต้องมี action นี่เหี้ย
อ่ะนี่ฮะ ที่เปิด
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะ3 2 1แป๊บนึงนะเดี๋ยวอีก action กระโดดตามไปด้วย
แบบปูไม่ได้
น้ำมาถังนึง เดี๋ยวเราไปดูนะครับการ ถ่ายทำรายการนะครับของ ช่องอมรินทร์ทีวีของผมเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนท่ากระพักกรีนปาร์ควิวนะครับบรรยากาศก็ กลางวันร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าต้นไม้ ไม่มี วันนี้เราอยู่กับพี่เจี๊ยบไทยรัฐนะ คำพูดคำนี้ผมจะไม่ตัดออกนะครับผมบอกแล้ว
400
เดี๋ยว จริงๆแล้ว
ไม่กล้าหรอก
ช่างภาพถ่าย700,000 กว่า 400
ทุกคนว่าตาเจี๊ยบขี้โม้ไหมครับ คุณคิดถูกครับผม
เฮ้ย คุยอะไร คุยอะไรผม
งานนี่มีร้านค้าร้านนี้
ร้านอะไร
ร้านเจ๊หนองเจ๊บัตรอะไรน่ะ ตักบัตรเจ๊อางอ่ะ
เราเป็นคนพื้นที่ปะเนี่ยทำไมจำชื่อก็ไม่ได้
ฮะ
เป็นคนพื้นที่ปะเนี่ย
เชียงใหม่นะ
ใช่
เอามาจากเชียงใหม่
คือมาจากอีนูนเมื่อวาน
คนเทพนะคนเทพ ตำบลหัวกินเนี่ย
ตำบลนี้มีคนเดียว
มีสองคนเนี่ย มาสองคน
ทั้งตำบลนะครับ มีอยู่สองคน
ป้า อยู่ตะแกรง
มึงใช้ใครไอ้ยง
ครับสายกู้เอ๊ะหนาไปต้มกินพริกเกลือบ้านเราเนี่ย
เอากลับบ้านนี่ก็ได้นั่นแหละกลับไปเลย
ไปเลยนะกลับเลย กลับกันเลยตอนนี้กลับกันเลย
เจ๊ถามลุง แกะปูสั่ง
เอาอะไร
เหมามาหมด
ทำไมน่ะ
ทำไมหน้ามึงจริงจังขนาดนั้นเลยโยม
อ้าวจริงจังสิกับข้าวเนี่ย
เอามีพันเดียวนะ
เดิมนะตะกี้
มี เอ๊ะตะกี้ว่ามีนางๆมา
ไอ้น้องบอยเป็นแม่เขานี่ผมมาถึงแล้วมึงเอาไปปั่นกันเอง มึงเอาไปปั่นกันเองนะไอ้เจ้าตับไม่ไอ้เจ้าน้อยมึงเอาไปปั่นกันเองอีก
อ่านี่มีกุ้งก็ต้มไปก็กุ้งจะได้ไหม
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
ยำปูม้าดิ
ไม่
ตายหลายนะแกงที่แกงแล้ว
ครับยำปูม้าฮะ ไม่รู้วันนี้จะเป็นทะเลเดือดเปล่า
ทะเลเดือดไม่มีกุ้ง
ไม่เกี่ยวอ่ะเราทั้งทะเลมีอยู่แค่นี้
มีสองกระดองอยู่
เดี๋ยวอะไรปูสองกระดองนะ ไหนดู
สองกระดอง
ไหนดูสองกระดองไปไหน
เนี่ยนะมันกำลังเราจะรอข่าว
อ๋อนี่คือปูสองกระดอง
ใช่ แน่น
โอเค
แต่ก็กินทันที
แน่นอนนี่
ปลากดปลาเกิดอะไรเนี้ยแกงทันทีทอดทันที เหม็นลอกลองแกงดูแล้วจะเก่งเนี่ย
อะไรบ้างครับเนี่ยมีกุ้งเลย
มีกุ้งแกงส้ม
กุ้งแกงส้ม
แกงส้มค่ะ
เมื่อถึงว่าจบงานต้องล้างอย่างดีนะเว้ย มันเป็นไอ้นี่นะเป็นพลาสติก
เถียงจริงๆมึงนี่เถียงจริง
แล้วผัก
ๆโดดน้ำไม่ช่วย
แล้วผักมันใครผัก
วันนี้ครับเราจะมาดูพิธี วิธี การย่างหมึกฮะ
ย่างหมึกแบบชาวเล
ชาวเลกับไตบอยนะครับกับไตบอย
เดี๋ยวเราจะพาไปจับกันคืนนี้ วันนี้ เราจะลองชิมรสชาติดูก่อน เป็นยังไง กำลัง
อันนี้หมึกอะไร
หมึกกระดอง มันจะกรอบ ของกินเล่นของกินเล่น
ห้ามกินกับข้าวนะกินเล่นอย่างเดียว
กินเล่นได้อย่างเดียวห้ามกินกับข้าว
อันนู้นก็
เดี๋ยวเรา
แม่ครัวประจำทางกับผัก กินปากวิว
กินปักวิว
ยีติดกับปีกุ้งแห้ง
เดี๋ยวตีกะปิกุ้งแห้งไม่มีขายหมด
ลูกจริง กุ้งแห้งกุ้งอะไรก็ทำครับ
วันนี้เรามีคือหลากหลายเมนู มีทั้งปลาทั้งหมึกทั้งกุ้ง ทั้งปู แล้วก็ขี้ปลา
ตรงโลอะไร
120 100
อันนี้หมึกอะไรหมึกกระดองอะ
เอาหมากไหม ยังจะใช่เยอะไหม
โอ้มันไม่ค่อยมีแดดแล้ว
ถ้ามีแดดคืนนี้จะเอาอย่าง30
30 บาท
30 โล
มีบุงพังตรงไหน ใช้ลงเลย
โล10 ขีด
เอ๊ะ
ถ้า15 ขีดโลครึ่ง
นะ
แต่15 ขีดโลครึ่งแต่10 ขีดละ1 โล
ใช่เนี่ยเข้ามาเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้หัวน้ำนะเว้ย
หัวหน้า แล้วกุ้ง50
50 โลอ่ะ ลงอะไร
ร้อยเดียว
100
ร้อยเดียว
ตัวเราคัดกี่ไส้
คัดไซส์เดียวแค่กลางก็
กางเกงป่าคือคาดเปล่ามาไทย
กากี้เห็นว่าโฆษณาว่ามันอกฟูรูฟิต
เราทำเมนูอะไรวันนี้
แกงส้มปลากระชับปลากดปลากดก็ปูม่าเล็ก แล้วก็ย่างหมึก แล้วก็กุ้งแกงส้มด้วย
ผมหาปลาได้แค่ไม่กี่ตัวทำไมป้าได้มาเยอะจัง
ปลาหมู
วันนี้เราได้ฝากท้องที่นี่แล้ว
กาพี่เจี๊ยบแม่ได้ทั้งแม่ครัวพ่อครัวโอ้โหยังไงก็ต้อง ขอฝากเมนูกับป้าติ๊บ
ลง160 70นะปลากระชับอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยครับ
ปลาจาก
โอ้นึกว่าโล50ไปซื้อมาสักพันโล
แล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ
กุ้งแช่บ๊วย
ดูกุ้งครับดูกุ้งดูกุ้ง
ตัวนี้ที่ถอดมาใหม่ๆเลยสด
แช่บ๊วยแช่น้ำปลาอร่อยเนี่ย
ๆปูดเพิ่มประแฉน้ำปลาเพราะว่ามันจะมีอะไรฟองๆนะ
ใช่ใช่
อันนั้นโชว์ปลาหรือโชว์กระชับอ่ะอ๋อ
นั่นแหละเราซื้อ81
ว่ะ
มากันแป๊บๆนี้
โบราณสักทีนะ
มาแล้วเฮ้ย
มา
มาแล้วเพื่อน
เดินไปเอาอะไรหนู
แกไปแกหันช้อนรู้จะเครื่องกับผ่านี่รู้ใหญ่ๆอ่ะ
ใครจะพูดใครจะเดี๋ยวผมพูดก่อนเดี๋ยวผมผักไหมอ่ะเดี๋ยวจะถามว่าทีมเมนูอะไรบ้างเสร็จแล้ว
แล้ว
3 2
โอ้โหป้าติ๊บทำหลายอย่างเมนูอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยก็แกงส้มปลากดใส่ผักโอฟูลูฟิตแล้วก็ยำปูกระตอดปูม่าเล็กแล้วก็ปลาหมึกย่างปลาหมึกหัวปลาหมึกทอด
โอ้โหผมไปหาปลาไม่กี่ชนิดเองแต่มาตรงนี้เป็น10 ชนิดเลยถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะพี่เจี๊ยบพร้อมไหมฝั่งนี้
ตกใจ
ถ้างั้นเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
ลุย
แต่มันก็น่าอร่อยนะ
แตงโมพังลาดว่าแตงโมพังลาดนะว่าทั้งแดงทั้งหวาน
แดงเลย
ใช่
ขอแตงโมก่อน
พี่เจี๊ยบบอกไงมาวันนี้
เลยพูดเลย
ถูกใจไหม
เอาอีกกินดิ
เอาตักมากินกันเลย
อร่อยแน่เลยครับทำเองกับมือเนี่ย
เอาทำยังไงกินยังไงไม่มีช้อน
ขอบคุณทีมงานอมรินทร์ทีวีนะ
แบน
เอาอาหารอ๋อไม่มีช้อนเหรอ
เอาไปดูชิมดิดูเดี๋ยวเราจะได้ออกช่องอะไรอะไรก่อน
มีเวลาดู
แต่เราดูทุกวันแน่
ไออมรินทร์ทีวี
ดูจ้ำ
วันเสาร์ช่วงเที่ยง
เช้าเที่ยงมันได้ดู
วันบ้างเลยนะ
สด
แล้วนำตะลิ้วทาอันยาตรงทับผี
แต่ตอนนี้มัน
ปางตัก
ตอนนี้มันมีข่าวตลอดนะช่องเนี่ย
สายยองบอกแจ๋วเลยแจ๋วเลย
พอดีคำนะพอดีคำนะมาเดียว
เขียวเปล่ารู้ยำมาไม่หวานดีปะนะเขียวเปล่า ต่อยก็ต่อยหมูของอยู่ ครับ
มะม่วงมันยังนั่นอยู่นะลองกินนะมะม่วง
ไทยก็มุ่งในตู้เย็นหรอก